สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้นะคะ ครู Magrood จะมาแปลรายงานประจำปีของ Migrationsverket หรือกรมตรวจคนเข้าเมืองของสวีเดนให้ฟังนะคะ แล้วถ้ามีเวลาเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ที่ใช้ในการสมัครงาน หรือคำศัพท์ที่ใช้ในการไปเจรจาหรือไปสนทนา ไปพูดคุยกับนายจ้างนะคะ เขาเรียกว่า medarbetarsamtal medarbetarsamtal ก็คือการสนทนากับเพื่อนร่วมงาน คือหัวหน้าเขามาสนทนากับเรานะคะ แล้วในอนาคตอาจจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องระบบรัฐสวัสดิการของสวีเดนนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งมีมา นำเสนอรายงานเมื่อวันนี้เองนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ รายงานประจำปีนะคะ Årsredovisning för 2024 visar på framsteg och fokus på reformer รายงานประจำปีสำหรับปี 2024 คือปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เขาสรุปผลงานของเขานะคะ ว่าผลงานของเขาปีที่แล้วเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่ามีความก้าวหน้า framsteg ความก้าวหน้า แล้วเขาก็มีโฟกัสการทำงานของเขาเนี่ย เขาโฟกัสไปที่การปฏิรูป การปฏิรูปตามนโยบายนะคะ มันมีเรื่องอื่นเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมาโฟกัสเรื่องที่เกี่ยวกับคนไทยก่อนนะคะ แล้วถ้าอยากฟังเรื่องอื่นก็ให้เขียนว่าเรื่องอื่นมาด้วย ถ้าครูมีเวลาครูจะแปลให้นะคะ เอาเรื่องที่เกี่ยวกับคนไทยที่สุดเลย เขาพูดว่า Inom anhöriginvandring minskade antalet nya förstagångsansökningar medan ansökningar om förlängt uppehållstillstånd fortsatte att öka. ในกลุ่มนะคะ การย้ายถิ่นฐานเข้ามาเนื่องจากมีความผูกพันกับคนสวีเดนก็คือเราที่ย้ายติดตามแฟนมาเนี่ยนะคะจำนวนคำร้องที่ยื่นคำร้องครั้งแรกเนี่ยจำนวนคำร้องแบบนั้นลดลง คนที่ยื่นเรื่องครั้งแรกเนี่ยนะคะ ลดลงนะ Medan ansökningar om förlängt uppehållstillstånd fortsatte att öka ในขณะที่ใบคำร้องขอต่ออายุใบอนุญาตอยู่อาศัยหรือวีซ่าอยู่หรือใบอยู่เนี่ยนะคะจำนวนคำร้องที่ยื่นเข้ามาเนี่ยมันยังเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ Antalet avgjorda ärenden var på en historiskt hög nivå och antalet öppna ärenden minskade. อันนี้สำคัญมากหลายคนได้ข่าวดีนะคะ เมื่อปีที่แล้วมีนักเรียนที่เรียนคอร์สรอวีซ่ากับครู Magrood นะคะ ก็ได้ข่าวดีกันนะคะ ทั้งปีที่แล้วและปีนี้นะคะ เรื่องเสร็จแล้วได้ย้ายมาอยู่สวีเดนแล้ว แล้วก็หลายคนเนี่ยนะคะ ได้ภาษาก่อนมาสวีเดน เพราะว่าเรียนภาษาสวีเดนตั้งแต่อยู่เมืองไทยจำนวนเคสที่เขาตัดสินเนี่ยนะคะ สูงเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็จำนวนเคสที่ยังไม่ปิดเคสจำนวนเคสที่เปิดอยู่ที่ยังไม่ปิดเคสเนี่ยนะคะ มันก็ลดลงนะคะ มันก็เป็นสมการง่ายๆ Samtidigt krävs fortsatta insatser för att åstadkomma kortare handläggningstider för förstagångsärendet แต่ในขณะเดียวกันก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีงบประมาณมีการทำงานกันมากขึ้น ยังต้องทำงานกันต่อไปนะคะ Fortsatta คือต้องทำกันต่อนะคะ เพื่อที่จะได้ย่นเวลาในการดำเนินการให้มันสั้นลงสำหรับเคสที่ยื่นคำร้องเป็นครั้งแรกนะคะ ต่อไป Antalet ansökningar om svenskt medborgarskap gick fortsatt ner under 2024 och antalet öppna ärenden minskade. จำนวนคำร้องขอสัญชาติสวีเดนเนี่ยนะคะ ในช่วงปี 2024 ก็ยังลดลงต่อ หมายความว่าก่อนหน้านั้นปีก่อนหน้านั้นมันก็ลดลง และปี 2024 ก็ยังลดลงต่อไปอีกนะคะ แล้วจำนวนเคสที่เปิดอยู่ที่ยังไม่ได้ปิดเคส เรื่องที่ยังไม่จบเนี่ยนะคะ ก็ลดลงด้วย Ärendebalansen är dock fortsatt stor. De genomsnittliga handläggningstiderna är mycket långa och de öppnade ärendena har blivit äldre. แต่ว่าสมดุลนะคะไอ้จำนวนเคสที่เข้ามาแล้วเคสที่เขาตัดสินเนี่ยนะคะ มันยังติดลบอยู่นะคะ มันยังติดลบอยู่คือทำงานไม่ทัน ปริมาณงานที่เขาทำไม่ทันเนี่ยมันยังคงเยอะอยู่ ยังเยอะต่อไปนะคะ แล้วก็เวลาในการดำเนินการเฉลี่ยของเขาเนี่ยนะคะ ก็ยาวมาก เขาพูดเองค่ะ mycket långa แปลว่ายาวมาก ยาวนานมากนะคะ แล้วเคสเก่าๆที่เปิดเคสแล้วยังไม่ปิดเนี่ยนะคะ มันก็เก่ายิ่งไปอีก ยิ่งนานขึ้นไปอีกนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครส่งเรื่องไปแล้วนะคะ แล้วต้องรอนานหรืออะไรเงี้ย ถ้าเรามีงานที่ดีทำถ้าเรามีรายได้ มีแบบว่าเป็นประชากรในฝันที่เขาอยากจะได้นะคะ ก็ลองติดต่อเขาไปนะคะ ลองติดต่อส่งเอกสารไปให้เขา แล้วก็ถ้าเขาตอบมานะคะ ถ้าตอบมาแล้วงงนะคะสำหรับนักเรียนของครู Magrood เนี่ยส่งเอกสารพวกนี้มาให้ครู Magrood ช่วยดูได้นะคะ ครูช่วยอ่านช่วยอธิบายให้ฟังได้ แต่ครูช่วยดูแลเคสไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาถึงขนาดนั้น เรื่องการดูแลเคสเรื่องเอกสารเนี่ยนะคะ แนะนำให้ติดต่อน้องแอมนะคะ ซึ่งเป็นคนไทยที่เรียนวิชากฎหมายสวีเดนในสวีเดนนะคะ ถ้ายังไงถ้าไม่ทราบจะติดต่อน้องแอมช่องทางไหน สอบถามมาทางครู Magrood ก็ได้ หรือไปที่เพจชื่อว่า กฎหมายสวีเดนน่ารู้นะคะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือแบบ เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวเรา เพราะว่าของครู Magrood มาให้ความรู้ทั่วๆไป แล้วโฟกัสของครู Magrood อยู่ที่การให้ความรู้ทางด้านภาษา อยากฟังความรู้เรื่องอื่นด้วยไหมคะ ข่าวอันนี้ครูเอาเฉพาะที่เกี่ยวกับคนไทยมาก่อนนะคะ ถ้าอยากฟังย่อเดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แถมให้อีกนิดนึงก็ได้ ทุกคนทราบใช่ไหมว่านโยบายของเขาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับคนต่างชาติเขาแบบเปลี่ยนแปลงนโยบายกันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามครู Magrood ไว้ หรือถ้าใครได้ภาษาสวีเดนเก่งเนี่ยนะคะ ก็ติดตามเว็บไซต์ของทางการได้เลย จะได้ทราบข้อมูลโดยจากแหล่งต้นฉบับเลยนะคะ โอเค เรื่องอื่น เขาบอกว่าเขาบรรลุเป้าหมาย จำนวนคนขอลี้ภัยน้อยลงนะคะจำนวนผู้ขอลี้ภัยน้อยลง ซึ่งอันนี้ครูเคยแปลให้แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเป้าหมายของเขาที่ว่าจะตัดสินภายใน 30 วันเนี่ย เขาบรรลุเป้าหมายของเขาแล้ว คนไทยฟังก็อาจจะ เอ๊ะ แต่เคสหนูเนี่ยมันนานกว่า 30 วันนะคะ ที่เขาบรรลุเป้าหมาย 30 วันหมายถึงว่าสวีเดนเนี่ยเขาดำเนินนโยบายสมองไหลให้สมองไหลเข้านะคะ คือแรงงานมีฝีมือที่เขาเรียกว่า högkvalificerad arbetskraft เนี่ยนะคะ เขาต้องการแรงงานประเภทนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งเป้าว่าถ้าแรงงานประเภทนี้นะคะ แรงงานแบบมีฝีมือเนี่ยนะคะ ถ้าสมัครมาอยากจะมาทำงานที่สวีเดน แล้วส่งใบคำร้องเอกสารทุกอย่างครบเนี่ยเขาจะตัดสินภายใน 30 วัน ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ แล้วในอนาคตเนี่ยเขาจะขยายขอบเขตไปนะคะ ไปแรงงานด้านอื่นๆด้วยก็ได้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แรงงานมีฝีมือ แต่อาจจะเป็นแรงงานสาขาอาชีพที่สวีเดนขาดแคลนที่เขาต้องการคน เขาจะพยายามนำระบบนี้ไปปรับใช้ ถ้าสนใจก็ติดต่อ ติดต่อไม่ใช่ <laughs> ติดตามช่องทางที่คุณเห็นครู Magrood ไว้ แล้วจะมานำเสนอข่าวเรื่อยๆค่ะ โอเค จริงๆมีข่าวเรื่องนี้อยากจะเล่ามากเลยเรื่องระบบที่เขาต้องในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนระบบสวัสดิการบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ สวัสดิการของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นอันนี้เฉพาะหัวข้อเรื่อง försörjningsstöd นะคะ เงินสนับสนุนค่าครองชีพ ถ้าสนใจให้เขียนคำว่าเงินสนับสนุนค่าครองชีพไว้ในคอมเมนต์แล้วครูจะมาแปลให้ฟัง โอเคนะ ตอนนี้มาดูกันก่อนว่า ต่อไปข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะ ซึ่งคนที่เรียนในคอร์สของครู Magrood เนี่ยนะคะ ครูจะแถมความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานด้วย เราจะคุยกันขึ้นอยู่กับคอร์สที่เราเลือกนะคะ เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงาน มีคนสวีเดนมาคุยมาให้ความรู้มาให้มุมมอง มุมมองทั้งทางด้านวัฒนธรรม คนสวีเดน มุมมองจากฝั่งของนายจ้างนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเนื่องจากเราเป็นลูกจ้างเราไม่ได้เป็นนายจ้าง เราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยนายจ้างเขาต้องการอะไรแบบไหน ปัจจุบันนี้ครู Magrood ทำบริษัทเองมาเป็นเวลาหลายปีมาก แล้วก็แก่ขึ้นด้วย ก็เลยเห็นว่าโอ้โหความรู้ตรงนี้ที่ฉันรู้ตอนนี้นะ ถ้ามีคนบอกฉันสมัยที่ฉันยังละอ่อนอยู่เนี่ย ชีวิตคงจะสบายขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ความรู้พวกนี้นะคะ มาสมัครเรียนด้วยกันได้ Medarbetarsamtal ปกติแล้วเวลาที่เราไปเจรจา ไม่ใช่เจรจาขอโทษ ครูไปแปลล่ามมา แล้วมันมีการเจรจาไกล่เกลี่ย ครูติดคำนี้มา2-3วันแล้วขอโทษเอาใหม่ เวลาที่มีการสนทนาหรือพูดคุยกับหัวหน้าเนี่ยนะคะ ที่เขาเรียกว่า medarbetarsamtal หลักๆแล้วนะคะเขาจะมีหัวข้ออยู่ 4 หัวข้อนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ไหนก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ อันที่ 1 คือ arbetets innehåll คือเนื้อหางาน งานที่ต้องทำเนี่ยมีอะไร ลืมบอกว่าอันนี้นะคะข้อมูลนำมาจากเว็บไซต์ของ Vision vision.se ซึ่งเป็นสหภาพแรงงานสหภาพแรงงานหนึ่งนะคะ vision.se หัวข้อที่ 1 ที่เราควรจะถามตัวเองก่อนแล้วตอบตัวเองให้ได้ แล้วเตรียมตัวไปนะคะ หัวข้อที่ 1 คือ arbetets innehåll งานที่เราทำเนี่ยเราทำอะไร เราต้องตอบตัวเองได้แล้วตอบหัวหน้าได้ อันที่ 2 arbetsplatsens utveckling การพัฒนาของที่ทำงานของสถานประกอบการ ดูว่านายจ้างเขามีแนวโน้มเขาต้องการจะพัฒนาองค์กรเขาไปทางไหน เราควรที่จะต้องรู้นะคะ เพราะเราเป็นกำลังของเขา อันที่ 3 คือ samarbete och ledarskap คือการร่วมมือกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ความเป็นผู้นำนะคะของหัวหน้าเรา หรือของเราด้วยต้องเข้าไปดูรายละเอียด อันที่ 4 คือ önskemål för framtiden och personlig utveckling นะคะ ความปรารถนาของเราในอนาคต ในอนาคตเราต้องการอะไร แล้วก็การพัฒนาส่วนบุคคล เราต้องการพัฒนาอะไร ซึ่งมีหลายคนนะคะ ที่เขาคุยกับนายจ้าง ให้นายจ้างสนับสนุนค่าเรียนภาษาสวีเดน แล้วเขาก็มาเรียนภาษาสวีเดนกับครู Magrood นะคะ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยนะคะขอโทษค่ะ ปกติแล้วสมัยก่อนที่ครูทำงานที่โรงเรียนนะคะ เป็นทำงานที่โรงเรียนแสดงว่านายจ้างของครูก็คือ kommun เขาก็จะมีงบสำหรับ fortbildning งบประมาณสำหรับการศึกษาต่อเนื่อง fortbildning งบประมาณให้ไปเรียน ครูก็ไปลงเรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้เขาจะบอกว่ามีงบปีละเท่านั้นเท่านี้นะ ครูก็ไปลงเรียนคอร์สภาคค่ำ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาภาษาสวีเดน โดยเฉพาะคนที่ทำงานผู้ช่วยพยาบาล คนที่ทำงานอะไรก็ตามที่ต้องใช้ภาษาสวีเดน แล้วถ้าภาษาสวีเดนมันส่งผลดีต่อเรา ส่งผลดีต่องาน ส่งผลดีต่อองค์กร ลองหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกับหัวหน้าดูว่าฉันอยากจะพัฒนาภาษาสวีเดนนะ ลองดู แล้ววิธีจะพัฒนาภาษาสวีเดนคือมันมีหลายทาง 1 เรามาเรียนของเรา 2 เราอาจจะคุยกับนายจ้างหรือเพื่อนร่วมงาน คุยทีเล่นทีจริงว่าเธอถ้าฉันพูดผิดเนี่ยช่วยแก้ให้ฉันได้ไหม นะคะ มีหลายคนที่เขามาเรียนกับครู Magrood แล้ว แล้วเพื่อนร่วมงานของเขาบอกหุยภาษาเธอดีขึ้น เห็นได้ชัดเลย แล้วเขาก็สนุกสนานกับการเห็นพัฒนาการของคนไทย เพราะจริงๆ คนไทยทำงานเก่งมาก เก่งมาก แต่เรามักจะมีอาการน้อยใจว่าทำไมเงินเดือนไม่ขึ้นเท่าเพื่อนชาติอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เอาก็จะขึ้นได้ยังไง เพราะเราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราทำอะไรบ้าง เราไม่สามารถที่จะบรรยายนะคะ คุณสมบัติจุดเด่นจุดแข็งของเราได้ แต่มีบางคนนักเรียนของครู Magrood บางคนโชคดี นายจ้างเห็น นายจ้างเห็น นายจ้างขึ้นเงินเดือนให้เลย โดยไม่ต้องร้องขอนะคะอ่ะไปต่อค่ะ ทีนี้มาดูคำถามที่จะใช้ที่เขามักจะถามเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ว่าทำอะไรบ้าง Exempel på frågor att ställa ตัวอย่างคำถามที่เขาจะให้หัวหน้าถามเราเฮ้ยเราก็ไปดูสิว่าหัวหน้าจะถามอะไรเราก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ Vilka är dina huvudarbetsuppgifter หน้าที่หลักๆของคุณเนี่ยคืออะไร เขียนมาเลยสำหรับนักเรียนของครู Magrood นะคะ เขียนมาแล้วให้ครูช่วยได้นะคะ คนที่จะเตรียมไปคุยกับนายจ้างเนี่ยเขียนเนี่ยจดคำถามพวกนี้มาแล้วก็ตอบมาเป็นภาษาไทย ตอบสั้นๆ เป็นประโยคประโยคประโยคนะคะ แล้วให้ครู Magrood ตอบให้ แล้วคนสวีเดนไม่พูด หมายถึงว่าพูดกับเขาสั้นๆ กระชับก็ได้ ไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวจำไม่หมดนะคะ ต่อไปข้อ 2 Vad har varit svårast under det gångna året ปีที่ผ่านมาเนี่ยอะไรยากที่สุด มีความท้าทายอะไรที่ยากที่สุด อันที่ 3 Vilken kompetens har du och hur används den i arbetet idag คุณมีทักษะความรู้ความสามารถอะไร ความรู้ความสามารถของคุณมีอะไรบ้าง แล้วคุณใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้ในงานยังไง ใช้คุ้มไหม ใช้พอไหม ได้โชว์กำลังความสามารถเต็มที่ไหม เราจะต้องประเมินตัวเองได้ แล้วต้องบอกเขาได้ด้วยนะคะโอเคนะอ่ะณปัจจุบันนี้นะคะใช้ยังไง ข้อต่อไปค่ะ Vad är du bra på คุณเก่งเรื่องไหน คุณเก่งอะไร ต้องรู้ความถนัดของตัวเอง รู้จุดแข็งของตัวเองนะคะ แล้วต้องสื่อสารให้เขาฟังได้ด้วย ถ้ารู้แต่สื่อสารไม่ได้ ติดต่อครู Magrood มา เขียนมาเดี๋ยวครูช่วย ต่อไป Vad behöver du förbättra คุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาอะไร ไม่เข้าใจคนบ้านนี้พูดเสียงดังมาก ขอโทษค่ะ <laughs> ครู Magrood ไม่ชอบคนพูดเสียงดัง โอเค ไปต่อค่ะ Arbetsplatsens utveckling เรื่องพัฒนาการนะคะ การพัฒนาขององค์กรของสถานประกอบการ ข้อมูลเอามาจาก vision.se นะคะ Exempel på frågor att ställa ตัวอย่างคำถามที่หัวหน้าเขาจะถามให้เราเตรียมไป Hur uppfattar du målen med verksamheten คุณเนี่ยเข้าใจว่าเป้าหมายของกิจการนี้เนี่ยคืออะไร เป้าหมายคืออะไร อย่างของครู Magrood นะคะ ชัดเจนมากเลยคือ องค์กรบริษัทของครู Magrood คือเพื่อชีวิตดีๆ ที่สวีเดน เพราะฉะนั้นครูจะทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้คนไทยในสวีเดนมีชีวิตที่ดี สั้นๆเลยเพื่อชีวิตดีๆที่สวีเดน เพราะฉะนั้นครูก็จะมีคอร์สสอนภาษา ครูก็จะแถมความรู้ทางด้านสังคม แถมความรู้ทางด้านกฎหมาย แถมความรู้เรื่องการทำงาน แถมความรู้เรื่องวัฒนธรรม แถมนั่นแถมนี่นะคะ ให้กับนักเรียนของครู นอกจากนี้ยังไม่พอ นักเรียนจะไปเจรจาเรื่องเงินเดือน ไปเจรจากับนายจ้าง เจรจาอีกแล้ว ไปคุยเนี่ยนะคะ ครูช่วยได้ เพราะอะไร เพราะวัตถุประสงค์ของบริษัทครูชัดเจนมาก เพื่อชีวิตดีๆที่สวีเดน แล้วตรงนี้เนี่ยนะคะ ทีมงานของครู Magrood ก็รู้ด้วยว่าเป้าหมายของครูคืออันนี้ เขาก็ทำนะคะ ครูกิ๊กเขาก็ทำงาน ทุกวันนี้เราปรับงานแบบปรับตัวเข้าขากันดีมากนะคะ ส่งเสริมกัน อย่างนี้น่ารัก แต่ยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนให้น้องนะ อย่าเว้าเสียงดังเด้อ <laughs> ไม่ใช่ เพราะเรากำหนดเงินเดือนให้น้องสูงตั้งแต่ต้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นเงินเดือน บริษัทของครู Magrood เองเนี่ยนะคะ น่าจะ โอ้โห 7-8 ปีแล้วเพิ่งได้มาปรับเงินเดือนขึ้น เงินเดือนเท่าเดิมมา น่าจะ 7 ปีเป็นอย่างน้อย เพิ่งมาปรับปีนี้ค่ะ ของตัวเองก็ลืม อ่ะ ไปต่อค่ะ อันต่อไป Vad ska arbetet leda till? งานที่ทำไปเนี่ย มันจะนำไปสู่อะไร คือทำไปเพื่ออะไรนะคะ อันต่อไป Vad vill du ska förändras i verksamheten? อุ๊ย ตกใจ น้องฟังอยู่นะคะ <laughs> บอกว่าไม่ได้ปรับเงินเดือนให้น้อง คือว่าเราให้เงินเดือนน้องสูงตั้งแต่ต้นนะคะ <laughs> อาจจะมีศึกระหว่างน้องกับพี่ อ่ะ ไปต่อนะคะ Vad vill du ska förändras i verksamheten? ในธุรกิจของคุณ ในองค์กรของคุณเนี่ย คุณอยากจะให้มีอะไรเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะพี่แอน เดี๋ยว 1 ทุ่มเราเจอกันนะคะ เหลืออีก 3 นาทีนะคะ คิดถึงพี่แอนมาก ตรงนี้อย่างตัวอย่างเช่นครูกิ๊ก ทีมงานของครู Magrood บริษัทของครู Magrood คือบริษัท 2 คนจำกัด ตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งเป็น 3 คนนะคะ บริษัทของเราเนี่ยนะคะ ครูกิ๊กเขาต้องการให้ครู Magrood ทำอะไรเขาบอกเลย เช่นวันนี้เขาบอกว่าพี่เอาอย่างนี้อย่างนี้ดีไหมนะคะ คือเราไม่มี medarbetarsamtal เราคุยกันเมื่อชาติต้องการ เมื่อนักเรียนต้องการ เมื่อมีความจำเป็น เช่น เมื่อไม่กี่วันมานี้มีนักเรียนติดต่อครู Magrood มา แล้วครูคิดว่า เอ๊ะ จะให้เขาเรียนคอร์สไหนดีถึงจะดีที่สุดสำหรับเขา ก็บอกว่าเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปรึกษากับครูกิ๊กก่อน เราสองคน เพราะเรามองกันคนแบบมันจะได้มองรอบด้าน ก็ปรึกษากับครูกิ๊กนะคะ เราก็เลยจัดแพ็กเกจเฉพาะให้กับนักเรียนคนนี้เลยว่า โอเค เอาอย่างนี้ให้เขาดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้ เขาอยู่สวีเดนมาเป็นเวลาเท่านี้แล้ว เขาควรจะอย่างนี้อย่างนี้ คือเราจัดให้เหมาะสำหรับคุณ เพราะเป้าหมายทั้งทีมงานและนายจ้างเนี่ยเป้าหมายตรงกัน คือต้องการให้คนไทยมีชีวิตที่ดีที่สวีเดน เป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ต่อไป Hur uppfattar du målen i arbetsmiljöarbetet? งานเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อมในการทำงานเนี่ยนะคะ ในที่ทำงานเนี่ย คุณเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของเขาเป็นยังไง อันนี้เป็นเรื่อง โอ้ เหลืออีก 2 นาที เดี๋ยวไปคุยกันต่อ เดี๋ยวไปคุยกันต่อในห้องเรียนนะคะ แล้วมีอีก 2 หัวข้อ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้น่าจะทัน เดี๋ยวครูกิ๊กไปเข้าห้องซูมรอพี่ก่อนแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณมาก หัวข้อเมื่อกี้ข้ามไป เดี๋ยวเอาอันนี้น่าจะสำคัญ Önskemål för framtiden och personlig utveckling นะคะ ความปรารถนาของคุณสำหรับเรื่องในอนาคตนะคะ อนาคตต้องการอะไร Personlig utveckling การพัฒนาส่วนตัวส่วนบุคคล ตัวอย่างที่นายจ้างเขาจะถามหรือว่าหัวหน้าเขาจะถามนะคะ Vad har du för mål på längre sikt? เป้าหมายระยะไกลเนี่ยนะคะ คุณมีเป้าหมายอะไร มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ Vad krävs för att nå dit? เมื่อตั้งเป้าแล้ว เราก็จะต้องรู้ว่า เอ๊ะ จะต้องทำยังไงถึงไปถึงเป้าหมายนะคะ ซึ่งอันนี้นักเรียนของครู Magrood น่ารักมาก เขาจะถามมาครูหนูควรจะทำยังไง อันนี้ครูแนะนำได้ Har du önskemål om att ta på dig andra arbetsuppgifter? คุณเนี่ยอยากจะทำหน้าที่อย่างอื่นด้วยไหม ซึ่งนักเรียนของครู Magrood อีกค่ะ อยากทำหน้าที่อื่น เขาก็พยายามพัฒนาตัวเองด้านภาษา เพื่อที่นายจ้างจะได้ไว้ใจ หัวหน้าจะได้ไว้ใจ กล้ามอบหมายงานให้มากขึ้น งานที่เขามอบหมายให้มากขึ้น หมายถึงค่าตอบแทนที่มากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือแบบนายจ้างสนับสนุน ต่อไปนะ ถ้าเราอยากจะรับผิดชอบมากขึ้น เราก็ขอเงินเดือนมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนจะไปขั้นนั้นได้ เราก็ต้องพัฒนาภาษาของเรา ทักษะในงานครูไม่ห่วงนะ คนไทยทำงานเก่ง ขยันมาก ไปต่อค่ะ Vilken kompetens behövs och vilka kompetenser vill du skaffa dig? แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีทักษะความรู้ทางความสามารถอะไรบ้าง แล้วคุณเนี่ยจะต้องไปพัฒนาตัวเองด้านไหนบ้างนะคะ Hur har du utvecklats under det senaste året? ปีล่าสุดที่ผ่านมาคุณได้พัฒนาอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้ครู Magrood จะทุกๆ สิ้นปี ช่วงปลายปีเนี่ยครูจะประเมินตัวเองตลอดเลย ประเมินชีวิตตัวเองตลอดเลย เหมือนกับปิดงบ ปิดงบนะคะ รายปีเลยว่าปีนี้เราทำอะไร พัฒนาตัวเองด้านไหนบ้าง ทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะคะ ลองดู ลองเอาอันนี้มาใช้กับงาน ต่อไป Vilket stöd behöver du? คุณจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนอะไรบ้าง จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนอะไรบ้าง ถ้าเราต้องการพัฒนาภาษาสวีเดน คุยกับนายจ้าง แล้วเดี๋ยวไปเจอกันต่อในซูมนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อค่ะ นักเรียน เอารหัสในแชท ขอบคุณมากค่ะ